ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว ตื่นมาสบายดีป้าลุงได้แล้ว กิ้วกิ้วกิ้ว เฮาก็ฮื้อผ้าห่มออก เพิ่นคืออยากฮ้อนๆ หั้นนะพี่น้อง เหื่อออก ก็เลยฮื้อออก เมื่อกี้นี่ก็ห่ออยู่ดอก กิ้วกิ้วกิ้ว บิดคิงแล้ว ตื่นได้แล้วลูก สวยแล้ว ตื่นได้แล้ว กิ้วกิ้ว กิ้วกิ้วกิ้ว กิ้วกิ้วกิ้ว ลุกมาเล่นกลางคืนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ลุกมาเล่นอ้อๆ แอะๆ อ้อๆ แอะๆ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋น้องเมฆ จ๊ะเอ๋เมฆเอ๋ย
วันนี้อ้นก็มาเป็นมือกล้องให้อ้นใหญ่พี่น้อง
นี่น้องเมฆ กิ้วกิ้ว ตื่น
บ่ไห้ ออกมาอยู่นอกกับอุ้ม อันนี้นะบ่ไห้พี่น้องเอ้ย
ตื่นสวยเติบเด้อ สองแม่ลูกนี่ สองแม่ลูกหาก็มานอนช่วงตี 4 จ้า
บ่ หาก็มานอนตี 4
สบายดีพี่น้อง ทักทายยามสวยสิเที่ยง
10 โมง 10 โมงยัง
ออกมารับลมก่อน พาออกมารับลมรับอากาศ
มี FC เม้นมาว่าอยากให้อันน้องเมฆน่ะ มาอาบแดด มีมันจึงถืกวิตามิน คือว่า
โอ้ย อาบบ่ได้แล้ว อาบบ่ทันแล้วแดดตอนนี้
แดดสวยเลยพี่น้อง
รับลมเอา รับลมรับอากาศเอาพี่น้องเอ้ย กิ้วกิ้วกิ้ว แล้วอ้นก็สิมาอธิบายเรื่องอันนี้นำเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องของสมมัดสมมาเด้อจ้ะเด้อ การที่เฮาเฮ็ดสมมัดสมมานี่ เฮาเฮ็ดเฉพาะแต่คนครัวขี้ครัวเยี่ยวเนาะ เรื่องเบาหวาน เฮ็ดเอกสอกเอกสารนั่นนะ คือมันคนละส่วนกัน คือเฮาให้น้ำจิตน้ำใจค่าอันยาส่งยาสูบไป แล้วก็คือแล้วเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็เฮาสมมาเมียก็คือแล้วสมมาผัว มันเป็นแนวนั้น เพราะว่าในครอบครัวเดียวกัน หากบ่ฮู้ว่าทางไทยต้องเฮ็ดเบิดทุกที่ทุกคนน่ะมันก็บ่แม่นเดะพี่น้องเอ้ย คนเฮ็ดเฉพาะแต่ว่าคนที่ว่ามาบายสีบายเหี่ยวบายเลือดบายยางแบบนี้หั้นนะคือเราต้องได้สมมัดสมมา แต่เฉพาะคนที่ว่ามาเยี่ยมมายามซื่อๆเราก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ มาเยี่ยมซื่อๆนะเราบ่ได้เฮ็ด ในกรณีของบ่าววันนี่คือเราเฮ็ดเอกสารให้ที่ผ่านมาคืออ้นบ่ได้ว่าสิใช้เพิ่นล้าๆเด้อจ้ะเด้ออันเราก็ได้มีน้ำจิตน้ำใจให้ทุกครั้ง แต่ว่าอ้นบ่ได้ถ่ายคลิปณตรงนั้นเนาะ เราก็บ่ได้ถ่ายทุกช็อตทุกอันนั้นบางอย่างก็บ่ได้ถ่าย ตัวนี้ค่ะคือว่าเราต้องเฮ็ดหั้นนะพี่น้องต้องเฮ็ดตัวนี้เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ได้เนาะ ที่ว่าเขาได้มาครัวนำขี้นำอิหยังของลูกเราแล้วก็ จม เฮาในโรงบาลนี่ก็สิสำคัญก็คือย่า ก็ได้เฮ็ดเบิดทุกคนสาวแป๋งก็ได้เฮ็ดล้างบาดล้างแผลในหันในคลิปตัวก่อนนะอ้นได้เอ่ยชื่อสาวแป๋งไปแล้วเด้อจ้ะเด้อค่ะบ่ฮู้ว่าทุกคนสิได้ยินหรือบ่แต่ว่า เห็นเม่นมาหลายว่าสาวแป๋งเด้อสาวแป๋งเด้อสาวแป๋งเด้อหั้นนะ แต่ว่าในหันนะมันมีของสาวแป๋งอยู่แล้วหั้นนะพี่น้องมีของสาวแป๋งสาวหมวยคนน้อยสาวน้อยเนาะ แต่ก็ผู้เป็นผัวที่ว่าคนที่สำคัญที่ว่าวิ่งเต้นแล่นนู่นนี่นั่นนั่นแหละ พี่น้องเอ้ย ส่วนของอันปู่นี่คือเราได้ค้นเครื่องค้นของให้อ้นก็ได้ให้ค่าน้ำมูกน้ำมันไปเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อคือว่าเพิ่นก็บ่ได้มาบายเลือดบายยางเฮาเนาะ ก็สิได้สมมาต่อแต่ ย่า ก็เลยบ่ได้เฮ็ดอัน ของอันปู่น่ะก็สิเฮ็ดมัดข้อต่อแขนกันในมือ มัดแขนของน้องเมฆเด้อพี่น้องเด้อ มือมัดแขนแล้วเฮาก็สิได้มัด กันไปมัดกันมาคือประเพณีลาวเฮาสิเป็นแนวนั้นเนาะ คันแม่นว่าอัน สิมาให้อ้นสมมาเฮ็ดไปเฮ็ดเอกสารตัวนี้ก็สิมาสมมัดสมมานะมันบ่แม่นแล้วพี่น้อง มันบ่แม่นอันนั้นมันคือน้ำจิตน้ำใจเฮาค่ะให้ค่าน้ำหมูน้ำมันเพิ่นแล่นค่ายาสงยาสูบเพิ่น อันนี้คือว่าเฮาก็ต้องได้ให้แต่ว่าเอกสารอันของน้องเมฆยังบ่ได้แล้วเด้อจ้ะเด้อยังบ่ได้เข้าฮอดสำมะโนตัวเลขจ้า นี่ก็อธิบายสู่ FC ป้าลุงของน้องเมฆให้ฟัง ให้ทั่วถึงเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อบางคนก็ ว่าโอนเอ้ยอย่าลืมเด้อว่าอย่าลืมบ่าววันเด้ออันนี้ บ่ได้ลืมดอกพี่น้อง เพิ่นซอยเฮาเฮาก็มีซอยเพิ่นคือกันเด้อจ้ะเด้อต่างคนต่างซอยเหลือซึ่งกันและกัน ที่ผ่านมา อ้นก็ได้ซอยเพิ่นเพิ่นก็เลยมาซอยเฮาตอบแทน คืน กลับไปกลับมา ว่าตอบแทนแนวใดแนวใดแน่ลางเทื่อเฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะ เฮาก็สิรู้อยู่เฉพาะแต่ครอบครัวไทเฮานี่แหละอ้อมแอ้มนำกันนี้ ว่าเฮาได้ซอยอิหยังกันแหน่หั้น อธิบายให้ FC ฟัง บางคนก็เม่นมาหลายอีหลีแหละพี่น้องเอ้ยอย่าลืม ส่วนอันกุ้งนี่ก็เป็นญาติพี่น้องกันก็ได้ก็ให้ ความช่วยเหลือเอื้อยก็มาซอยเวียกซอยงานผู้เป็นเมียเพิ่นก็ล้างโถกล้างโถกล้างกระบวงน้ำอ้นน้อยเนาะ ขอบมกขอบใจขอบคุณหลายๆที่ให้ความช่วยเหลือในด้านที่ว่าเฮายังเฮ็ดบ่ได้เนาะ เฮาก็ได้ขอบคุณไปตัวนี้ก็คือว่า เฮาก็บ่ได้เฮ็ดเครื่องสมมุติสมมาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อเฮาสิมาเฮ็ดทุกอย่างทุกอันอ้นก็บ่มีหันก็อ้นก็เฮ็ดเครื่องสมมัดสมมาให้ก็ ทุกคนก็ถือว่าหลายเติบแต่ได้แต่ตามปกติที่ว่าเขาสมมัดสมมาเขาก็บ่ได้ให้หลวงให้หลายปานนั้นอันนี้ก็อ้นก็ได้อันให้ไปก็สมมาพาควรอยู่เด้อพี่น้องเด้อให้ไปแต่ละคนก็ตามเนื้อตามตอนของแต่ละคนเนาะ กุ้งกับชาวมิงเพิ่นก็มาซอยเวียกซอยงานนี่ก็ ต่างเพิ่นเฮ็ดคลิปไปนำหั้นแหละพี่น้องซอยเหลือเอื้อยไปนำเฮ็ดคลิปไปนำหมอกุ้งก็ได้เฮาก็เลยบ่ได้เฮ็ดเครื่องสมมัดสมมาเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาครัวขี้ครัวเหี่ยว อันในด้านที่ในโรงพยาบาลเนาะ ก็สิมีแต่ย่ากับอ้นน้อยตามที่ในคลิป เรื่องแล่นเอกสารตอนช่วงผ่าตัดก็สิมีสาวมวยกับสาวน้อย ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตามที่อันความเป็นจริง สมมาพาควรที่เฮาเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ FC อาจจะบ่ฮู้ทั่วถึง เพิ่นอาจจะบ่จักว่าต้องเฮ็ดตัว ทุกคนนั่นแนวนี้อาจจะบ่เข้าใจเนาะ นี่ก็ได้อธิบายไปในคลิปน้องเมฆไปเลยเด้อจ้ะเด้อ อธิบายไปเลย หิวแล้วบักหลานกะหิวอีกแล้วบ่จักนี่สิให้อ้นน้อยเนี่ยอาบน้ำให้ พอบาดแผลดีแล้วแล้วก็สิเฮ็ดเองแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
สิพยายามเฮ็ดเองเพราะว่ามันก็แห้งแน่แล้ว อีกจักอาทิตย์หนึ่งก่อนซะ ให้อ้นน้อยซอยไปก่อนเล็กๆน้อยๆเด้พี่น้องเด้อ
<laughs> อาทิตย์หนึ่ง
ผัวก็เฮ็ดอยู่พี่น้องก็ผัวก็เฮ็ดกะมันก็บ่ละเอียดคือผู้หญิง
ดีแล้วบ่
เอาง่ายๆซะผัวน่ะ มันก็บ่ละเอียดคือผู้หญิงคือเวียกบ้านการเฮือนเนาะกับข้าวกับปลามันก็บ่คือผู้หญิงเฮาเฮ็ด เขากับผู้ชายให้เฮ็ดแนวใดซะพี่น้องคันแม่นว่า อ้นน้อยเด้อมาเฮ็ดมาเป็นขี้คงขี้ขาเอื้อยแนวนั้นมันก็คันสิคิดไปแนวนั้นมันก็บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นพี่น้องเอ้ย
เฮา
ซอยเอื้อยเพราะว่าเอื้อยก็ยังเจ็บปากบาดอยู่ที่จริงก็คิดซะว่าอ้นน่ะเคยผ่าตัดมาก่อนเอื้อยหั้นนะพี่น้อง
มื้อหน้ามื้อใน
เอื้อยอ้นยังว่า อันมีหลายคนซอยอ้นน่ะบ่มีหลายคนซอยคืออันอ้นใหญ่แนวนี้ มันเจ็บเดือนหนึ่งยังเจ็บอยู่พี่น้องแผลที่ผ่าตัดน่ะที่อ้นเคยผ่ามาน่ะ อ้นยังว่าเดือนหนึ่งนี่ยังบ่อยากให้เอื้อยเฮ็ดซ้ำ กับขอกกับข้าวเพราะว่าเราลุกหั้นลุกนี่ลุกหั้นลุกนี่มันสิทางในเราบาดทางในเราหั้นนะพี่น้อง เฮ็ดกับขอกกับข้าวค่ะ โง่หั้นโง่นี่ได้
เฮาก็สร้าง ซาวตัวเองและเฮ็ดนี่ อยากให้อันนั้นแหละ ย้าน FC เว้าว่าหลายหั้นแหละ มีแต่มาเฮ็ดให้เฮ็ดให้
FC กับผู้เพิ่นเข้าใจเพิ่นก็เข้าใจ ผู้เพิ่นเข้าใจก็คือเจ้ายังเฮ็ดบ่ได้ เจ้ายังเจ็บบาดเจ็บแผล อันผู้ที่บ่เข้าใจนี่ก็อาจจะแบบซังเจ้าหรือหยังจักอย่างก็เลยเว้าใส่ อันนี้ก็ บ่อย่าเก็บมาใส่ใจเนาะพี่น้องเนาะ อ้นก็บ่อยากให้เอื้อยเก็บมาใส่ใจส่ำนี้ เอื้อยให้น้องมาก็ยังหลายกว่านี้ว่าซั่นซะ สิส่ำเฮ็ดส่ำนี้น่ะอ้นว่าจิบๆพี่น้องเอ้ย
ทุกคนมาเฮ็ดนำ ก็สำคัญเบิดหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าสำคัญคนละระดับ
คนละอย่างละแนว
คนละอย่าง <laughs> คนละอย่างที่เฮาเฮ็ดนี่เฮาเฮ็ดอันเฉพาะแต่คนคอขี้คอเหี่ยวคือเว้าหั้นแหละพี่น้อง ที่เครื่องสมมัดสมมาเนาะ กับผู้เป็นผัวหั้นเท่านั้นเฮ็ดนะจ๊ะ ที่ผ่านมาก็คนช่วยเหลือ คือว่าขนเครื่องขนของบ่นับแต่พู้นนับแต่อ้นบ่มีหยังพู้นแหละ คือว่าอ้นได้ให้ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าน้ำจิตน้ำใจทุกครั้งเด้อจ้ะเด้อ หารถหารางไผก็ตามบ่ว่าอ้นสิย่วงขึ้นรถไผ เฮาบ่มีดอกเฮาสิไปขึ้นรถแล้วเฮามื้อลงมาซื่อๆนะ เฮาก็ต้องมียื่นให้หยังให้เขาหยังสักบ่หลายก็น้อยบ่น้อยก็หลายหั้นแหละ เฮาก็ต้องได้ให้เด้อพี่น้องเด้อ แนวนั้นแหละ บ่แม่นว่าเฮาสิ เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟัง <laughs> แม่ลูกอ่อนเว้าเด้อจ้ะเด้อ นี่แหละอธิบายไปแนวนั้นแหละเด้อจ้ะเด้อสำคัญเบิดแต่ละคนนะแต่ว่าสำคัญคนละอย่างเนาะ ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย